ค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีสองตรงเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้ครับจะเป็นทีมไหนนะครับระหว่างฟิออเรนติน่าหรือจะเป็นทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ โดยเกมนัดชิงในวันนี้นะครับก็จะเตะกันที่สนามเอเดนอารีนานะครับซึ่งเป็นสนามเหย้าของสลาเวียปรากซึ่งอยู่ในกรุงปรากนะครับประเทศเช็กแหละครับ โดยความน่าสนใจของเกมนี้นะครับทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับการลงเล่นในรายการนี้พวกเขาโคตรสุดยอดเลยครับ สิบสี่ นัดในฤดูกาลนี้ครับในการลงเล่นเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับปรากฏว่าพวกเขาชนะคู่แข่งไป สิบสาม นัด แล้วก็เสมอกับคู่แข่งไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับโคตรโหดครับฟอร์มการเล่นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับสำหรับตัวหลักๆวันนี้นะครับของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับกองหน้าครับมิชีวันโตนิโอนะครับด้านซ้ายครับซาอิดเบนรามา ขวานะครับจะเป็นทางจารอดโบเว่นแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกครับก็จะเป็นทางลูคัสปาเกตามิดฟิลด์คู่กลางครับใช้เป็นทางดีแคลนไรท์ครับจับคู่กับทางโทมัสชูเซกครับคู่เซนเตอร์อาร์เกิตจับคู่กับทางเคิร์ตซูมาแบ็กซ้ายครับเป็นอารอนเครสเวลแบ็กขวาทีโรเคเรอร์ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นทางอาเลโอล่าเลยครับ ส่วนทางทีมอย่างฟิออเรนติน่านะครับผลงานในฤดูกาลนี้ในการเล่นเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับก็ถือว่าดีเหมือนกันครับ สิบหก เกมในฤดูกาลนี้นะครับปรากฏว่าพวกเขาชนะคู่แข่งไป สิบเอ็ด นัด เสมอไป สอง ครับแล้วก็แพ้ไป สาม เกมสำหรับทั้ง สอง ทีมนะครับเกมนี้จะเน้นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าทั้งคู่นะครับทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับแชมป์เมเจอร์สุดท้ายที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ก็เป็นรายการอินเตอร์โตโต้คัพแหละครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่คว้าแชมป์เมเจอร์มาแล้ว ยี่สิบสี่ ปีเต็มๆครับ ส่วนทางทีมอย่างฟิออเรนติน่านะครับแชมป์ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ย้อนไปโน่นเลยครับโคปาอิตาเลียปี สองพันหนึ่ง ก็ ยี่สิบสอง ปีเต็มๆครับที่ทางทีมอย่างฟิออเรนติน่าไม่ประสบความสำเร็จกับรายการใดๆเลยครับ คู่นี้นะครับถือเป็นบอลระดับเกรดเดียวกันครับสูสีใกล้เคียงเป็นอย่างมากครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าดูจากสถิติที่ผมกล่าวมาครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าฤดูกาลนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดในการเล่นเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกพวกเขาผลงานดีโคตรๆเลยครับวัดกันปอนต่อปอนแล้วนะครับทั้งเรื่องของสถิติทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเวสต์แฮมก็ถือว่าดูดีกว่าทางฟิออเรนติน่าอยู่พอสมควรครับดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าเวสต์แฮมจะสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้แหละครับและเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในเกมค่ำคืนวันนี้ทีมไหนจะสามารถคว้าแชมป์ครับระหว่างฟิออเรนติน่ากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและอย่าลืมครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ